จากการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า มายาวนาน สังคมไทยเริ่มปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิต New Normal ซึ่งอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียมีบทบาทมากขึ้นอย่างการเรียนออนไลน์ Work from Home สังคมไร้เงินสด หรือเทรนด์การดูแลสุขภาพ ผู้คนจึงอยู่ติดบ้านกันมากขึ้น วันนี้ GSB ขอเสนอกลยุทธ์ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเทรนด์ใหม่ในยุค New Normal พร้อมลุยยุค Digital Economy ด้วยหลัก basic ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีและสื่อ เพื่อมอบประสบการณ์และบริการอันน่าประทับใจให้กับลูกค้า กับ Trucky Valley Trucky Valley คือศูนย์อาหารที่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงอาหารตามสั่งฟาสต์ฟู้ดไก่ย่างเฟรนช์ฟรายผลไม้ส้มตำที่ทำให้คุณได้ทานสดๆร้อนๆ แต่เอ๊ะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ เพราะว่าเรายกศูนย์อาหารมาใส่ไว้ในขบวนรถทรัคและพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้าน ขบวน Trucky Valley แบ่งหลักๆเป็น Trucky Food สำหรับข้าวราดแกงอาหารตามสั่ง Trucky สลัดสำหรับเมนูผักผลไม้ Trucky Snack สำหรับขนมเครื่องดื่มทั่วๆไป Trucky Cafe สำหรับเค้กชากาแฟ และอื่นๆอีกมากมายที่คอยผลัดเปลี่ยนเมนูหลากหลายไม่ซ้ำซาก Trucky Valley เน้นเขตการขายที่จราจรไม่หนาแน่น แต่ละขบวนจะมีเส้นทางและช่วงเวลาการวิ่งที่แตกต่างกัน เพียงเปิดแอปพลิเคชัน Trucky Valley เช็คขบวน Trucky Food ที่วิ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน และสั่งอาหารจากนั้น Trucky Chef จะทำอาหารก่อนถึงที่หมาย เพื่ออาหารที่สดใหม่บรรจุกล่องอย่างดี คงความกรอบ เก็บความร้อนได้อย่างดีนำเข้าไมโครเวฟได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าส่งอาหารสักกระบาท เมื่อ Trucky Food ถึงจุดหมาย จะวนกลับทางเดิม จึงไม่ต้องกลัวจะสั่งอาหารไม่ทันอะแต่ถ้าสั่งอาหารไม่ทันแล้ว หรือรถขบวนไม่วิ่งผ่านหน้าบ้าน ก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะเรามีบริการส่งด่วนในรัศมี สิบ กิโลเมตร ด้วย Trucky Drone ที่บรรจุอาหารได้ถึง สาม กิโลกรัม และส่งอาหารให้ถึงบ้านท่านได้ใน ห้า นาที ในค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาท เมื่อขบวนรถเข้ามาใกล้ในอาณาเขต สิบ กิโลเมตร Trucky Valley แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของ Trucky Valley รวมไปถึง Facebook และ ไลน์ Trucky Valley มีเมนูอาหารเครื่องดื่มและของว่างมากมายหลากหลายหมวดหมู่ ทั้งเมนูพิเศษประจำวันหลากหลายไม่ซ้ำซาก มีรีวิวให้ดูมากมายทั้งภาพวิดีโอ รวมถึงแสดงส่วนประกอบ และคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ถ้าอยากสร้างเมนูเอง หรือดัดแปลงเมนูเพิ่มนั่นนู่นนี่ ก็สามารถทำได้ตามใจชอบ หรือจะสั่งอาหารล่วงหน้าสำหรับวันอื่นๆ แล้วนอนรอรับอาหารสบายๆก็ทำได้สำหรับคนที่ชอบทำอาหาร เรามีขบวน Trucky Market วิ่งเช้าเย็นขายผักผลไม้เนื้อสดและวัตถุดิบต่างๆ และยังมีชุดเซตเมนูอาหารที่มีทุกอย่างพร้อมให้เสร็จสรรพพร้อมทั้งคู่มือการทำอาหารหลากหลายเมนู ชำระเงินได้ทั้งเงินสด บัตรเครดิต และ online banking หรือแอปพลิเคชันต่างๆ สุดท้ายเรามีโปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าบริการ Trucky Drone สำหรับครั้งแรกในการใช้งาน ส่วนลดพิเศษเมื่อจัดตารางอาหารและชำระเงินล่วงหน้าตามปริมาณมื้ออาหาร ของแถมและส่วนลดมากมายเมื่อชำระด้วย เอ เอส บี Credit Card หรือชำระผ่านแอปพลิเคชัน MyMo รอรับเมนูของคุณกันได้เลยที่ Google Play และ App Store ขอบคุณครับ